สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือต้นพันธุ์ของว่านชักมุดลูกนะคะ เวลาที่เพื่อนๆได้รับหน่อหัวพร้อมปลูกว่านชักมุดลูก ที่อ้อจัดส่งให้กับเพื่อนๆไป เพื่อนๆแค่เอาลงไปวางในกระถาง วางลายนอนนะคะเพื่อนๆวางลายนอนลักษณะอย่างนี้ กลบดินครึ่งเดียวหรือจะกลบ มิดแต่ให้กลบบางๆห้ามหนานะคะ รดน้ำไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งว่านชักมุดลูกก็จะแตกกอใหม่ออกมาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวพอเราเอา ชำในกระถางรู้สึกว่าต้นแข็งแรงดี แล้วก็ค่อยนำต้นตัวนี้ลงแปลงปลูกต่อไป ระยะห่างประมาณ 1 เมตรนะคะเพื่อนกอละเมตรนะคะ นะหรือจะกอละ50 เซนก็แล้วแต่ และเดี๋ยวว่านชักมุดลูกนั้นก็จะขยายกอแตกหน่อออกไปนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้ พันธุ์ว่านชักมุดลูก หัวว่านชักมุดลูกไปปลูก ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา 09 กับพันธุ์ว่านชักมุดลูก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ